เคยเข้ายัง
สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วครับผมพี่น้องกับ ช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผมวันนี้พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้มีน้องชายมาร่วมครับ
วันนี้มาแจมช่อง
จันบอย
สายห้าครับสวัสดีครับ
บอยนกเขาใหญ่นะครับพี่น้อง
บอยนกเขาใหญ่นะครับวันนี้มาได้ไงไม่รู้วันนี้
มาได้ไง
หลงมาหลงมา
หลงมา
เห็นในคลิปอยู่เคยเห็นในคลิปอยู่
อืมเคยในคลิปอยู่
มันบ่ไกลกันครับพี่น้องบอยอยู่ซอยวัดเทียนดัดนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ไผอยากได้นกอะ
แต้ม หลายปีแล้วเด้อ
นกตัวหลายครับ
เบอร์โทรก็มีเออยังโทรหากัน
ครับ
ตัวนี้หลายปี
ป๋าจบ
ครับสวัสดีครับ
แบบใดวันนี้
โอ้
วันนี้มา
มีอะมีนี่ด้วยเดี๋ยวเอาอันนี้มาโชว์ก่อน
มีอย่างก่อนมัน นี่เห็นข่าวว่ามีรางวัลมั้งมันเนี่ย
มีรางวัลด้วย
มีรางวัล
นี
มี
่
เนี่ย
มีเจ้ามาแจกวันนี้
เอามีหัวเศร้ากับถุงใส่ด้วยเด้
เออ
อ่า
เออมีมีหัวด้วยมีหัว
ป๋าจบ ลุงรัฐครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงรัฐเอาตัวไหนมาวันเนี้ย
โอ้เอามีนามานี่มันมีนาไม่ออกนานแล้ว
โอ้วันนี้เอาเจ้ามีนา
นี่เอามีนา
นกใหม่ครับ นกใหม่ครับ
ออกมานานแล้ว
นกใหม่นกใหม่
ฮะ จันบอยเอาตัวไหนมาเอานกยังไงคือมาคู่ดีแท้
เอ้านกใหม่เนาะ มันห้าวมันห้าว
มันห้าว
โอ้นกไม่บ่มีซื้อว่าซั่นว่า
ไม่ยังไม่มีชื่อครับให้ได้เฉลยก่อน
อืมป๋าจบเอาตัวไหนมา
พายเงินครับพายเงิน
พายเงิน
ไปเงิน
นกใหม่มันด้วย
มันมีหัวเศร้ากับไอ้นี่อยู่นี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 ่ป๋า หัวเศร้า
เห็นเขายัง
กินข้าวปลาพี่น้องครับผมนี่
อ่า
เห็นไหมป๋าเนี่ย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 อยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย อืม ป๋าจบเอาเจ้าพายเงิน
นี่
เออเอาออกมาป๋า อ่า
วันนี้มีของ
มีบอรางวัลนะ
รางวัลที่หนึ่งกับที่สองใช่
ค่าสมัครกี่บาทเอง
ค่าสมัคร คนละสิบบาท
โอ้ยมันได้คุ้มมัน
โอ้สิบบาท
เอาสิบบาทสิบบาท
เอาเอาไปซื้อไอ้นั่นกิน
บาทบ่ เออ
สิบบาท
นี่
ค่า
ห้าม
ครับผม
สมัคร
ห้าม
เออหัวเศร้า
โอ้
แล้วก็ถุงใส่
ซื้อเอ็มกิน
สั่งได้
ครบชุดครบชุดสั่งได้
ครบ ถุง
นี่หัวเศร้าโอ้
นะครับ เออหัวเศร้า
มาตรฐานนะตัวเนี่ย
อืมถุงใส่
ถุงใส่ด้วยครบเซ็ต
ปะ
โอ้ห้าวไม่ห้าว
เออว่าแก
โอ
เอาคั
้
ว่า
กเลย
ยใครจะได้รางวัลเนาะบัดนี้
เอา สาวแปดเมตรเด้จันบอย
แปดเมตรป่ะครับ
เออครับแปดเมตรใส่เต็มเวทแปดเมตรเลย
โทรมานะ
แปดเมตรใช้ได้แปดเมตรต่อนก
ครับ
อืมแต่ไม่เต็ม
แปดเมตรเต็ม
โอ้เบาเบานะเบา
เบา
เอาคนละสิบบาท
ได้ได้ครับได้ได้
ของผม ให้ จันบอยเก็บตังค์ครับ
นู่นนู่นนู่น
มาครับ
ค่าสมัคร
นู่นนู่น
หนึ่ง
บาทครับ
ค่าสมัครคนละ
นี่ ค่าสมัคร
ค่าสมัคร
ในเป็นซื้อค่าเอ็มเนาะคนละยี่สิบไปเลยเออ
เอ อนั่นแหละครับแต่ว่า มีติดปลายนวม
เรายังไงเนี่ย แล้ว
เออคนละสิบบาท
เอากติกายังไงเนี่ยใครได้
กติ
ใครได้เยอะกว่า
นกก่อนนะใครได้เยอะกว่า
ใครได้เยอะ
ใครได้เยอะกว่า
เอา
ถ้า
เอาไม่ทราบ
ใครได้เยอะ
ถ้าได้เท่ากันสมมุติคนละนะก็จับฉลากเอาก็แล้วกัน
ไปเลย
เอ
อ่
คนที่ขึ้นมันถึง
อจับ
าโอ
จะสนุก
ฉลาก
เค
อืม
มา
พอได้มวลนะครับอ่าคนละสิบบาทครับ
เออ
มวน
สิบบาท
คนละสิบ
พอได้
ทอนมา
บาท
มวน
ทอนครับ
โอเค
เออทอน
พอได้มวนพอได้มวน
นี่แหละลงขัน
ป๋าหมอนน่ะงัดป๋าหมอนเราอยู่ไหน
นู่นก็ลงนู่นนี่เนี่ย
ใส่ก่อน
ป๋าหมอนลงปากซอยครับพี่น้องพูนอ่ะเพิ่
ลงไปนู่นเลย
ผมว่านี่ดีกว่ารางวัลที่หนึ่งเอาไม้เศร้าไปใครได้ที่หนึ่งที่สองก็นี่ไป
นยัน เออ
อ่าที่สอง
นี่
ถุงที่สามมาถุงอ่ะแบบ
ใช่ไหม
ที่สามก็ถุงไป
นั่นเออ
ก็ก็ก็
เอาจะจองถุงไปทำไมเนี่ย
ครับก็แล้วแต่ใจผมผมอยากให้เต็มชุดเลยไง
มันล้นนะเนี่ยมันล้นเห็นไหมเนี่ยมัน
เอาละ
เออ
ล้นมันมันดุจนมันล้นอ่ะ
ได้เต็มชุดก็ได้
เต็มชุดก็ได้ครับแล้วแต่
มันไม่นิ่ง
เออเต็มชุดเลย
เต็มชุดดีกว่าสนุกดี
เอามาร่วมสนุกกันครับผมวันนี้พี่น้อง
ครับผม แล้วนกผมโดนเหยียบครับ
ซื้อเนื้อมาสองโลครับ ไปครับ ไปขึ้นนกก่อนครับผม
พูดถึงไอ้คันควงไม้ไผ่
เอาครับมามาอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ไม้ไผ่กับคันควง
ปานีกทำอะไร
หวายเนี่ยไหนสวยกว่า
เอาครับปานีกครับผม
ครับสวัสดีครับ
แบบไหนวันนี้เอาตัวไหนมาปานีกอะ
ดอลลาร์ครับวันนี้
ดอลลาร์
โนนกต่อตัวใหม่
ดอลลาร์ ตัวใหม่ครับ
สั่งตรงมาจากโน่น
อืมนกต่อตัวใหม่กำลังแต่งหล่อให้ครับพี่น้องโอ้แต่งหล่อหน้างานเลยท่านเนี่ย
สหรัฐอเมริกาดอลลาร์
เอา
ตัดผมให้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวโกนหนวดด้วย
ดูแล้วครับ
เออตัดผมครับ
โกนหนวดแต่งแต่งรอให้กันกับผู้สาวมากเนาะ
เออ
ดอลลาร์เอา ป้าเนกวันนี้มีรางวัลนะ
มีมีเหรอครับ
มี
โอ้
มีรางวัลมีรางวัล
เก้าก่อนเก้า
ตัวเนี้ยครับ ตัวล่ารางวัล
เออ
เดี๋ยวผมไปส่งยานบอย
เลยครับ ล่าแมงวัน
ขอค่าสมัครสิบบาท
ค่อยมารับทางนี้ไป คนคนอยู่ข้างหน้าน่ะ
ค่าสมัครสิบบาทป๋าจบรับค่าสมัครป๋าจบสิบบาท
เดินนำหน้ากัน อ่ะเมื่อกี้อยู่กับใครอ่ะ
เอออยู่กับน้องชายอยู่กับบอย
จันบอย
เออค่าสมัครสิบบาทนะครับ ต้องเอาให้ได้ดิต้องหมานดิวันนี้
หมาน
ต้องหมานเอามากี่ตัว
ตัวนั้นนก ไอ้บางบัวทองครับ
เอ เอตัวใหม่อ่ะ
เอา
ตัวใหม่
โอเคครับฝากติดตามชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องวันนี้ยาวพยาค่ะ
ยาว
ยาวเลยครับ
ให้เขา
นกร่วมนกลุงรัดครับผมพี่น้องครับ
มีมีมีรวมแบบฝั่งนู้น
โอ้อยู่ไกลครับพี่น้อง
เออร่วมแล้วเนี่ยนะเห็นไหมตัวหนึ่ง
เลยเสาไปใช่ไหมลุง
เออไฟเสาไปน่ะมีตัวหนึ่งอ่ะ
เอา
มันมีสองตัวมันเข้าก่อนเข้าอยู่ผม
อ๋อมันเข้าตัวหนึ่งแสดงว่าเอาต้องรอลุ้นครับอยู่ไกลครับพี่น้องครับ
โดดว่าโดดไป
ไม่ได้ลงฝั่งเนียดลงฝั่งพุ่น
เออลง
เฮ้ยลงฝั่งนี้แหละลงฝั่งนี้แหละมาคูติดพะเนียดมาติดพะเนียดมันห่างอยู่ประมาณนี้จากเสามา
โอ้ยแล้วทำไมไม่เอาขวางเห็นไหมน่ะมันมาอีกแล้วน่ะ
ขวางอะไรแต่เนี่ยมันมันมันห่างจากมานี้ห่างจากเสา
ทำไมทำไมไม่เอาตามยาว
โอ้ตามยาวมันส่วนใหญ่แล้วมันจะถ้าเข้าทางหลังเลยมันจะไม่ได้ไง ต้องขวางถ้า
นี่ก็ยาวเลยมันอยู่ข้างแล้วมันไม่
ถ้าขวางถ้าขวางเนี่ยมันจะมาซ้ายขวาได้หมดไง
ขยับ
แต่กรงผมมันยื่นออกเงี้ยออก
โอ้
นอกสายไฟอยู่
ผมเป็นยังไงเนาะ เลี้ยวไปกินแล้วผม
โอ้ไม่มันอยู่มันบังพะเนียดบังอยู่
บางวันเนี้ยบาง
อืมบังพะเนียดเดี๋ยวบ่เห็น
เรื่อยเพื่อน
ดีอ๋อพ่อสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นไงบ้าง
ผู้ใดผู้ใดว่า
เออสนุกสนาน
ว่ามาเล่นหลาย
เราเรามาเรื่อยๆอยู่สัน
โอ้แต่แต่ได้มาเขาจะเอาฝ่ายผูกของเจ้าเลยเด้นี่
แถวนั้นเราดีอือถ้าเราบอกว่า
คันได้มาก่อนเนี่ยโอ้ยฝ่ายผูกไปเลยเด้
เอาเครือต้องเล่นตัว
ไปอ่ะจะได้จะ
พ่อพ่อพ่อไหนพ่อตัวไหนมา
ฮะ ฮะ
พ่อตัวไหนมา
เอาเอาเอาบักสองกุ๊ก
ตีสองกุ๊กโอ
ครับ
้
โอ้จนเอานี่อันมังย่อมหางเลยแหละมังย่อม
โอ้ยไปจับส้มบ่หมานว่ะ
ค่าสมัครสิบบาทพ่อวันนี้
เออค่าสมัครสิบบาทนะเออคนละสิบบาทกี่คนเนี่ย
เออค่าสมัครสิบบาท
หกเจ็ด
โอ้หกเจ็ดคนเลยเนี่ย
คอยใส่ให้ไปแล้ว
เดี๋ยว
คอยใส่ไปแล้ว
ใส่ยัง
พอหมอนมาที่หลังครับ
ใส่ให้ไปแล้ว
เออเดี๋ยวก็ใส่ละ
พูนปล่อยถิ่มไว้
โอ้มันกู้ดีว่ะนกปลาตัวนี้
เฮ้ย
นั่นนั่นเสานั่น
เสียงใหญ่บ่ลูกพี่ เสียงใหญ่หรือเสียงน้อย
หูหน้าโกโก้โกโก้อยู่
เอาครับรอชมครับไผสิหมานอีกมาสมทบอีกหนึ่งท่านแล้ว
โอเค ใส่ยังตัวแล้ว
เหยียบยากด้วยเนี่ย
ละเอาเดี๋ยว
ปาก ปากซอยเป็นไงพ่อปากซอย
โอ้ปากซอยนกก็หลายอยู่แต่ว่าเขาเล่นเนี่ยอย่างเนี้ยธรรมดาแล้ววะ
เนาะมันก็
เออพระศพขัดศพมันก็ได้มันก็เหยียบนก
จังหวะมันเนาะพ่อเนาะ
เออจังหวะมันเดียวก็ได้จนได้ละเบิดมือบัดนี้
อืม จังหวะนกน้ำ
เออบ่ได้ต่อแม่นฮอดสามทุ่มพุ่นก็ได้ตัว
ลุงนัดลุงนัดแล้วเตรียมไฟผูกแขนให้นะเด้มัน
เปิดไฟ
เอานี่แม่พ่อเห็นบ่น่ะเห็นเห็นรางวัลบ่ของรางวัลน่ะ
เออ เอ๊ะ
นั่นเด้อันที่อยู่ในถุงในถุงแน่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย
บ่แม่นนี่แม่
เนี่ย
สาวนี่แม่ สาวไหมนี่แม่
นี่
นี่แม่ของรางวัลแม่
นี่ของรางวัลที่เนี่ย
เอ อ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาได้เว้ย
<laughs>
เฮ้ยสวยดีว่าของไผ่บอลนึกว่าไผ่ของไผ่วะ
เออ
เนาะ
แม่น
โอ้
ไปจองแล้วเด้อบอกว่าตะกี้
โอ้จองเลยเด้อเนี่ย
อืม
เป๊ะเลยเนาะ
รางวัลเด้รางวัลเด้นี่
โอ
ทำให้ได้เด้อมื้อนี้
้ เนี่ยไผ่มีไผ่ได้หรือยัง
ไป ฮะ
มีไผ่ได้จักตัวยัง
บอย
โอเคปั่นคอยได้เสียแล้วไปไป
มันมีไผได้ต้อง ต้องนกต้องนกเขาใหญ่เท่านั้น
เถอะนะ เออเขาย้ายไผ่ได้หลายก็เอาไปแม่นบอก
แม่นไผได้หลายก็เอาไป
แม่นแม่น
มวนมวน
เอออ่าม่วนดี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 
ไป แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นเขาท่าเออต้องมีที่นี่แม่เว้ย
เออ
จะได้เป็นแฟนไว้เป็นที่ระลึก อุโตได้มาท่านได้นางวันนางวันเขามอบให้แม่บ่ล่ะให้ลูกหลานเขาเบิ่งโอ้เจ้าแน่นอนแต่เขาสิว่าตัวแม่น
เออ <laughs>
ปันนักฟุตบอลเอาลวดเลย
เออสำเนาก็บอลแขนเต็มป่าเลย
เออ อ๋อครับผม
เออเขาแขนไม่สาวไว้เลย
ครับผม เมเทน เป็นไงบ้าง มันมีนกหลิวอีกตัวหนึ่งเสียงใหญ่หรือเสียงอะไร
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผมว่าแล้วตัวเสียงใหญ่ๆใช่ไหม
ตัวใหญ่ เออ
ผมว่าแล้วผมนั่งฟังอยู่
มันมีใหญ่ใหญ่อีกตัวอยู่นู่นอีกที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ เสียงหองน่าดูโว้โว้
ไป
โว้เลย
ไปอุ้ย
คูโว้โว้เลย
หมานก่อนเลยใช่ไหม
หมันก่อนเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนั่งลุ้นไอ้ตัวนี้
นี่มันได้ใจแล้วไม่แน่ไม่แน่
อืม
เดี๋ยวเอาผ้าคลุมก่อนไหนรถเหนื่อยเนี่ย
ฮะนั่นนั่นนั่นรถอะไปปลดอยู่รถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าคลุมไปก่อน
ไปปลดอยู่รถไป
อ่า โอ้แต่เสียงเสียงใหญ่เสียงใช้ได้เลย
เสียงใหญ่ใช่ไหม
ใช้ได้เลยพี่เสียงใช้ได้
ผมว่าแล้วผมนั่งฟังอยู่
คูคูดียิบหายของ
ผมนั่งฟังอยู่มันมีนกเดี่ยวเฟืองอยู่ตัวหนึ่ง
โบ โบโบเลย
ไป ไป ไป
โอ้ มีอะไรดีหรือเปล่าวะ
เออเดี๋ยวค่อยไปดู
น่าจะมี
เอาครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องมาแล้วลุงรัดผม
เสียงใหญ่ เหมือนลูกผสมเนี่ย
ลุง
ไอ
โอ้เสียงใหญ่เสียงใหญ่
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นยัง
ผู้ชายไอตัว้ผู้
โอ คือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งสั่น
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวฟูบ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา เอารัด วิธีของผม ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมัน มันติดตรงนี้อยู่
อืม
ปีกมันค้ำเนี่ยปีกค้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีกค้ำอยู่มันเข้าศอกปีกไอเนี่ยเอาปวดยากตรงนี้
ดึงเลย ดึงเลยอืม
โอเค
เสียงใหญ่ไหมพ่อ
ไง
สู่กันสนั่นหวั่นไหวได้วะ
โอ้ยใหญ่กว่าของสมอนนี่หลาย
เอา ถือเอาตัวนี้
เออ
ผมปล่อยแล้วเด้อ
ไป
ใส่เบอร์
เดี๋ยว โอ้แข่งป๊อดแข่งเพี
ตัวแม่วะทีแข้งแข้ง
โอ้แม่
ยปัก
ไก่แข้งไก่
แม่ตัวแม่โอ้ตัวไอ้เสียงใหญ่ละแม่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่
หื
เสียงใหญ่นกมันก็
เสียงใหญ่ได้ป่ะพ่อ
อืม
ใหญ่
ใหญ่เลยแล้วเนี่ย
มานแล้วครับลุงรัดอ่ะ
อู้บ่เป็นเสียงธรรมดา
เปิดจมูกมันเปิดเห็นป่ะ
หือ
เลยเฮ้ย
จมูกมันน่ะเปิดนั่นน่ะ
หือห้องอึกๆเลย
จมูกมันเปิด
โอ้เม็ดเม็ด
เสียงใหญ่นกตัวเนี้ย
จมูกเปิดดูซอยแตกจมูกเปิด
ข้อไหม ใส่ผมเบิ้งผมเบิ้งสอยดูพ่อ
จมูกใหญ่ขนาดนี้นั่น
เสียงใหญ่
อื
อุ้มปุ้มมันหัวจมูกมันอุ้มปุ้มนะ
ม อืม ไป เก็บที่เนี่ยสีใส่กรงหรือใส่ถุง
ใส่ถุง
เฮ้ย
มีกรงอยู่บ่
กรงใหญ่บ่เหรอ
โอ้เสียงใหญ่เว้ย
เฮ้
เฮ้ยอันไหนพ่ออันไหน
กรงใหญ่กว่าไหน
เสียงใหญ่เท่ากับนกตัว
อันไหน
ไงโบ
เนี่ย
หืม
โบเลย
เว้ยบ่แม่นธรรมดานี่เลยวะ
ขันขันสองสามบาทบินไปจากตัวนี้
ผม
พี่
อยู่ทางในเสียงใหญ่น่ะบินไปปึ๊ดเลย
ผมเห็นอยู่ผมได้ยินฟังอยู่ผมนั่งฟังอยู่เสียงใหญ่นกเข้า
อืม
ตะลัดแล้วเด้อ
หมาก็สิไปเห่าบอกปอบมึงมันเก็บออกเด้
โอ้ยพ่อพ่อเบิ้งพ่อ พ่อเบิ้งตะเกียบดูแน่นเปี้ยแน่นครับ
มันมันเก็บออกไหมหมาไปเห่ามันออกมัน
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
อืม
ออกมาไกลมันเข้าไปมาอีก
โอ้เสียงใหญ่ว่ะ
ไปไปใส่ถุงไว้หมานแล้วครับลุงรัตอ่ะนำมาแล้วพ่อ
ไหนไหนกงอ่ะ
ตามมาแล้ว
ไหนกง
นั่นน่ะกงอ่ะ
เฮ้ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นน่ะกงอ่ะนั่นน่ะกงอ่ะ
โอ้
โอเคครับหมานแล้วหมานแล้วหมานแล
ไปใส่กงใส่กงดีกว่าเนาะใส่กงก่อน้เนาะ
วหมานแล้ว
ชื่ออยู่ตัวนี้ค่อยไง
แข้งใหญ่
โอ้เจ๋ง
ผมเมืองใช่ครับ ใหญ่มากอีกหลักพี่น้องครับ ร่วมแล้วครับนกริ้วเฟื่องพี่น้อง โอ้หองดี ลงรางครับผม ปั๊บ อืมเรียบร้อยครับผม เมืองชัยจัดแล้วครับ ริวเฟือง ริวเฟืองครับพี่น้องครับ เสียงหองดีขนาดครับผม เรียบร้อยครับผม จัดแล้ว เบื้องตัวตนครับ เมืองชัย เดี๋ยวเฟืองครับผมพี่น้องโอ้ละเมีย เพราะมันคือ แข้งแตกกระเทียมเลยครับ อืม อ๋อแต้มแรกครับพี่น้องครับผม หมานแล้วครับแต้มแรกครับ ฝากกันผ่าเข้ามาเนี่ย นี่อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้อ
ฮะ
คือตัวน้อยเท่
ฮะ
คือตัวน้อย
โอ้ยริวตันดิน่ะ
แม่นบ่
แมน
เสียงเสียงเสียงน้อยๆตัวนั้นบ่
คือน้อย
แมน
เสียงขันอยู่นะ
แมนริวริวเฟือง นกริวเฟืองเสียงใหญ่บ่ออก
เสียงติ
ริวเฟือง
เสียงใหญ่มันตัวโก้กับตัวที่กด
แมนเสียงใหญ่บ่ออกครับ
แล้วมันก็เลยออกไปหาข่อยตัว
ริวเฟืองพอจับไว้ก่อนตัวน่ะ
เดี๋ยว
หลุดปุ๊ดคือยัง
ริวเฟียงบ่ต้องเลี้ยงหรอก
ฮะ มันเป็นหยัง
ริวเฟียงมันต้องตันไปเลย
เด้ ฟ้าจบไปทางไหนครับเนี่ย
นี่ก็ใส่กรงไว้เนี่ยใส่กรงใหญ่ไว้
นี่ใส่กรงบ่เนี่ยใส่เลย
ใส่ต้องใส่หลอด
ใส่กรงเลย ยังมีหลอดอยู่หลอดอัน
เอาหลอดใส่ไปเลย สวยอยู่ดีพอ มึงแข่งมันเด้อพูดเหรอ ตัวน้อย
อืม
เออเนาะหางก็ดีเว้ยหางซ้อนกันเลย
หางซ้อนหางหางหางดี
นกริ้วสิละ
ตาเหลือกมาละ
โอ้นกนกแถวนี้ว่าลายดีนะนี่ลายลายกันเนาะนกดี
นกดิวสิละ
มัน หืออยู่ไสล่ะ
นี่นี่กกนี่
มันเฮ็ดใส่นกหยังอ่ะ
นกตะมอนตะมอน
แหมบัก ลูกต่อข่อยโอ้ย
มันมีสองตัวนก
เออการจำบ่ได้
นกปลากับเขาแล้ว
ดี
แม่นบ่
ว่ามันเหยียบแล้วบ่
นั่นไหนไหมกุ๊กกู
ไปตามมันใช้ต้นไม้
หมานแล้วครับเมืองไส้กับหมานแล้ว
หาทุนใช้ต้นไม้
อืม บ่แม่นแว่นแก้วบ่พอคือเป็นจั่งซั้น ฮะ บ่แม่นแว่นแก้วบ่ของรัฐ
ตาเรียกเลยเนาะ
อืม
แว่นเกี่ยวของเขาเลย
บ่แม่นแว่นแก้วของเขาอีหลีบ่
อืมแก้วตาแก้วนี่บ่
อืมขอบตาบ่มีขนนี่ขอบ
อืม
เออมีคน
ตาสีนวลน่ะ
ตาแก้ว
อืม
เฮ้ยไปเอาไปปล่อยเอาไป
เบิ่งแข้งเบิ่งแข้ง
เพียงได้อยู่
เดี๋ยวพ่อเบิ่งแข้งจับไว้เด้อ
อืม
โอ้แข้งใหญ่ขนาดเลยโอ
ปูป๊อดแข้งแตกตัว้นี่
ยแข้งแตกแข้งใหญ่
นกสูน
แตก
นกยังมาแข้งใหญ่เถอะวะ
แข้งใหญ่ เออนกคือแข้งใหญ่แถวนกดอนนี่ไหม
แถวนี้โอ้นั่นคือกันแข้งใหญ่ใหญ่
แข้งเป็น
ครับ
หลอดกาแฟใส่บ่ได้เลยน่ะ
ตายาก อ่ะ ไปปล่อยไปปล่อยเจ้าจับ
ฮะ จับยัง
ปล่อยใส่ตุ้มพุ่น
เร็วๆเอาไปใส่รถ
นกริ้วเขา
นกริ้วนกริ้วเออนกเลี้ยงเดี๋ยวไปเอาใส่ถุงไว้ก่อน
ริ้วเปียง
ใส่ตรง ใส่ตรงก่อน
มีหน้าใส่เล่นๆก็สิติดครับพี่น้อง
บัวนี่มันต้นขันที่ต้นขามนี่
หึ
แต่ขันที่ต้นขามเขานั่งเนี่ย มองแล้วไส้แต่นี่
เอามีหน้าใส่เล่นๆซื่อก็สิติดครับ
เอาเออเดี๋ยวเขาแล้วเดี๋ยวกระโดดแล้วเอาจับ
เอา
จับ
หันมาทางนี้
จับ
หันออกมาปุ๊บ
เอา
เดี๋ยวกระโดดเออเดี๋ยว
เอาละ
เรียบร้อยครับผม <laughs> โชว์โชว์ดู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 
โอ้เร็วเร็วเร็วแอบแล้วไปมาวัดเหยียบเหยียบ
โพดโผ เนี่ย หาลุงรัด คือโพดโผแต่ว่า
เฮ้ย ให้น้ำก้นมากอะ หนีมึงใช่แก้นมึงแล้วครับ
ยินดี เอาครับพี่น้องลุงรัดนำมาแล้วทีนี้เอาใส่เล่นๆซื่อๆเด้ครับนี่
นี่เรียมขันที่ต้นขาม
ถ้ากันนั่งหุ่มเนี่ยครับ นี่ลุงรัดใส่เล่นๆ
นกเขาบ่เล่นทีละเหยียบ
หนีหนีบอกเมืองใช่อีกแล้วครับ มามาลุงลุงเอามาดู เอามาดูตัวเอามาดูตัว
เด็กน้อย
อืม โอ
นกสาขาใหญ่เว้ย
้
คือบ่ได้ยินเสียงคู่อ่ะ
โอ้ยได้ยินอยู่ครูทำปาดข้ามไหมพ่อ
โอ้
ข้ามมีอย่างคือ
มันเสียงน้อย
มุนใส่ดัก
ไหนมีดมีบ่มีดนี่อยู่ใส่วะ
โอ้หลอดใส่
มีดไม่ใส่วะ
ป้าตาไหม
บ่มีมีดปาด
โคตรเหลือแล้วพ่อ
อืม
จับไปดีเด้อ
มาพอดีก็ปล่อยไปว่า
มีมีดปาด
อืม
ต่อไม้ก็ได้นก
ฮะ
นกก็ต่อไม้ก็ได้ให้มันหลุดไป
โอ้มึกแม่พ่อ
ใส่ว่ามีด
โพดเถอะวะโพดโผแถลุงรัดแม่
อืม
ไปเฮาเฮ็ดแนวกินตัวนี้นี่
มา
เอาเอาหลอดเอาหลอดใส่เอาหลอดใส่ก่อนเอาหลอดใส่ก่อน พ่อ
อืม
เอาหลอดใส่ก่อน
นกมันกินข้าวเปียกเนาะ
ดีดไปทางไหนแล้ววะ
หืม มันห่าวเขาน้ำเลยแล้วนี่มัน
ดีดดีดไปทางไหนวะ
กินข้าวเปียก
อือหันกระติกขาดเลย
เอา อุ้ยว่ะแน่นอนอีดีว่ะโพดโผมีนาโพดโผ
ใส่ได้บ่หน่อยๆหนึ่ง
มีนา
ใส่บ่ได้
เอาพ่อให้มันคู่จักบาทดู
ลองดู เอา
มีนาคือโพดโผแต่มีนามึงอ่ะ โอ้หมาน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  คนกะเก่งนกกะเก่งเอาที่เนี่ย
อ๋อเนาะ
สู้กันดูกับเมืองไส้มือนี่ <laughs> เตรียมฝ่ายไป
อืม
เตรียมฝ่ายไป
ยังมาทันเตรียมเลยเดี๋ยวเห็นเห็นเห็นถือออกมาผมว่าหาเดี๋ยวหาฝ่ายอยู่
โอ้ยภาพนี่คืองามเถอะ ภาพ ภาพ ภาพนี่คืองามเด้อ
เดี๋ยวหาฝ่ายอยู่
มันน้อยอ่ะตลาด โอ้มันน้อยใส่บ่ได้ดอก
ภาพนี่คืองามเดี๋ยวหัวจูกันนี่ไหม
เออบ่ได้เขาบ่ได้ไง
มันน้อย เออ มันน้อยเอา
เอาเอาเอาครับหมันแล้วครับลุงรัดสองผมหนึ่ง
บ่ได้ เอาอะไรเอายังใส่ปะ
ฮะ
เอานี่มัดไว้
อุ้ยพูล่ะเบิ้งที่เนี่ยตัวไหนเหยียบบอกไหนพูล่ะบอกน้อยผมเหยียบไปเลยเนี่ย
เด็กหน่อยเอา
หืม
นี่มัดไปก่อน
เอา เขาว่าไรบ่
อืม มันน้อยโพด อันนี้น้อยโพด
เอาครับผม ไปพี่น้องสามแล้วครับ
ขาไว้ก่อน
อือแบบไหนเนาะครับพี่น้องที่เนี่ย หือ แบบไหนพ่อ
หมุนกระตือเลย
ฮะ
หมุนกระตือเลยจักตัวใดตัวตัวใดแล้ว
ลุงรัดมาแม่ลุงรัด
เร็วเร็ว
หามาแม่
เร็ว
ไฟไฟไฟ
เร็ว
มีพ่อปลาทูปอด
นี่ โอ้ย
ปอด
บ่แม่นธรรมดาเด้พุ่นอ่ะ มันต้องใช้อารมณ์ตัวนกอารมณ์ต่ออารมณ์ใส่กัน
ปอ ด
สงสัยเพิ่นใส่เกือบข่อยมา
บ่ได้
จังจังติด
ปอดลุงรัดเบิ่งแข่งดูล่ะ
พุ่นอ่ะ
ปอ
จังไดอารมณ์
ด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสนับปีก
ต่ออารมณ์แล้ว
ไฟอยู่ใส่ไฟอ่ะ
สนับสนับปีกเดี๋ยวบ่มี
โอ้โห ใหญ่เด้ตัวใหญ่คักเด้
ไฟอยู่ใส่ไฟ
อ๋อสนับปีกชัดเจน
โอ
พุ่นอ่ะ
้
ขนาดเลยตัวนี้
เออ
เข้มดีเท่าว่ะ
อารมณ์ต่ออารมณ์
นกแถวนี้ตัวใหญ่เว้ย
ใส่พ่อใส่ไปโกงต้นไหน
ต้นใหญ่
นกแถวนี้ตัวใหญ่เนาะ
โอ้
ตัวใหญ่นกตัวนี้อุดอุดเลยลองลองคือหมูนี่ไหม
แสดงว่าหูฟังอยู่เด้เนี่ยกำลังสิเฮ็ดกับเขาวครับพี่น้อง
โอ้ย กระคุ
เอาไฟเอาไฟ
มามามา
กก็
มาเอาไฟมา
เสียงดังอ๊อบเนาะก็
ไปไปปลดปลด
ฮะ
ไป
ปลดก่อนปลดก่อน
ปลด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 ก่อนปลดก่อนปลดก่อน
ลองอุดอุดเลยเว้ย
เออ
ปลดก่อนปลดป๊า
ขาแม่
ดโถู
จักตัวใดอารมณ์
นกแถวนี้คือนกมีแต่ตัว
โอ้ยนก
ต่ออารมณ์
ใหญ่แต่วะ
นกอายุตัวเนี่ย
นกได้อายุมีแต่ตัวใหญ่แต่นกแถวนี้วะ
สีสวยขนาดได้วะ
เนาะ
อืม
อืม
คือมาตัวใหญ่แต่นะ
นี่นะครับพี่น้องเป็นอย่างคืออยู่ดอนนี่คือเขาเขามันเหลืองไหมครับ
มันแก่แล้วปล่อยที่นกเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะ
พ่อพ่อนี่แม่นี่น้ำต้นนี่คือบ่ใส่ไว้ได้เนี่ย
นี่ ฮะ
ฮะ
ที่นี่มันแก่หลายปล่อยที่นั่นนี่เนาะ
เออต้นแก่หลายปล่อยสันซาจะต่อมันเป็นรู้ต้นศาสตร์มัน
ปล่อยได้ยังวะ
คุณอ่ะ เจ้าว่า
<laughs> โอ้ยเบิดเท่านั้น
เนาะ
อืม
พ่อเลย
หน้าตา
เบิดเท่านั้นเลยใส่มึงจับไว้แน่นๆเด้อ
เออ
จับไว้แน่นๆจับปีกจับปีกไว้จับปีกไว้แน่นๆเด้อ
คุณอ่ะ
โม
โอ้พันลำเลยเว้ย
พันล่ำอ่อยต่อยวะพันล่ำวะพี่น้องครับผม
เออ
นกอายุหลายอยู่นี่นกตัว
พันลำ
อืม
นี้ได้อายุ
นกได้อายุไป
แก่ปลาอยู่ มาปล่อยได้
ไป ที่นี่
อืม
ไปไป
หมายไว้
จะเอาหยังผูก
ไปไปไป
หมายไว้
ไว้บัดนี้
ฮะ
หมายไว้
เอายังไม้ไว้
บ่บ่
หาแนวไม้ไว้
หายังหมายไว้
ไม้ไว้ไม้ไว้
ตัวใหญ่ก็ทำที่รัดเลยน่ะ
อืม
อืม
โอ้
เห็นบ่
โห
มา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 ผูกขาก่อน
มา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 
ผูกขาคนผูกขานกน้ำ
โอ้ กำลังสิเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้องเนี่ยหม่องเซาครับผม
มาผูกขานกแน่
ป๋าจบไปทางใดบุนี่ครับ อาหารน่ะ
ผูกขานกเอาเอา
กำลังสิเฮ็ดกับข้าวโอ้พี่น้องเอ้ยอีพ่อผมอีพ่อผม
เอาแขนไว้ก่อนสมอนมาผูกขาก่อน
พุ่นครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้มาต่อนกมากินข้าวปลาน้ำกัน อืมผู้เฒ่าอ่ะ อี
เก่งขนาดเลยเนี่ย ผูกนะ อืมเดี๋ยวจะเอาเอานี่เอานี่ผูกผูกขาน้ำ ผูกขาคนแล้วก็ผูกนี่น้ำ
เออ ผูก
ผูกนี่จะไว้นะโอ้ยเดี๋ยวจะผูกไม่ได้ไว้ให้
ฮะ
ให้คนว่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ากระจับปีกไว้ให้ก่อน
อืม ครับ
จับปีกมือหนึ่ง
เออ
อืม
บ่มีปัญหาดอกผม เออผูกขาไว้
เออให้อยู่กับ
ปลาหมอน
สมอนนี่ สิได้มันมัน
<laughs>
บ่ต้องไปหาแนวกินเด้อยู่ในกรงก็ได้กิน
เออ
น้ำก็มีกิน
เออ
ข้าวก็มีกินโอ้ยบ่ต้องไปย้าน
คักเลยเนาะ
อืม
คักเลย
ปลูกไว้ให้เด้
โอ้มาหนึ่งแล้วตัวนี้แม่
ขลุ่มต้องขลุ่มตัดกันแล้ว
โอ้ยคันล่มแหม คันล่มเป็นจังไดน้อ
<laughs> อารมณ์ต่ออารมณ์สัตว์กันนุ่นไอ้ต่อยนะด้วย
เออ
ห้องอยู่ในป่าหรือ อยู่เลยครับพี่น้องเอ้ยเอามากไว้แล้ว
มากไปแล้วใส่กรงเลย
มากไว้แล้วไป
ใส่กรงเลยบัดนี้
ผูกคนน้ำเด้อ ใส่กรงลุงเลยเนี่ยกรงที่ไหนลุง ลุงกรงที่ไหน เอาของหุ้มกันเลย
มาปีแล้วบ่
อืมผมเอาไว้นี่
ตอนนี้ผูกไว้ก่อนญาติมันติดอันนี้ขึ้นมานะมันสิ
อืม เออมันอยู่ในถุงครับให้มันนี่ให้มันกินน้ำกินหยังน้ำครับพี่น้องที่ที่เอามาเฮ็ดจังซี่ครับ
สวนนะ
บัดนี้มันค่อยจำไว้ของไผก็ค่อยจับเอา
อืม เนี่ยมันสิบ่ช้ำนกเนี่ยมันบ่ช้ำ
มันสิบ่ซ้ำนะครับ อืม ก็นำกันครับผมผู้ใดอยากได้ตัวใดไปเลี้ยงก็จังค่อยนั่นกัน
แม่น ไปค่อยๆเข้าไป
เออแม่นบ่
ค่อยๆเข้าไปไป
เออไป
โอ้ไปเลี้ยงไปเลี้ยงด้วย
ไปที่ อยู่กับสมอนนี่ไม่ต้องไอ้นั่นเลย
ขาขาพ่อ
โอ้ขามันคัด
ขาขามันขัดขามันขัด
ขามันคัดที่ไหนวะ ไป
ขามันขัดขามันขัด
ไปไป ไปเข้าไปดิ
อืมปลดตะนกแค่ผู้เฒ่าสองคนมื้อนี่
เข้าไปดิเข้าไปดิ เข้าไปขา
ที่นี่
เออ
เออ
ไปอยู่พุ่น
เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้องขออนุญาตเฮ็ดแนวกินต่อครับ กำลังสิซอยเนื้อให้ผู้เฒ่าโอ้
ไปอยู่พุ่นมันบ่ได้ หาแนวกินยากเด้สมอนเอาให้กินหมดทุกอย่าง
คักคักคัก
ทั้งเขาทั้งน้ำ
อืมเอาแล้วครับที่นี่พี่น้องเอาแล้วที่นี่
ให้มันหมานตอนนี้หมานแล้ว เอ้ยขึ้นต้นไหนก็ให้มันอันนั้นเด้อ
<laughs> สาม
โอ้เขามาร่วมเลยเด้อโอ้
สามปีแล้วครับเออ
ยไปไปไป
มาเด้อขวัญเอ้ย
ไม่ได้หัดคือ โอ้
กูน่ะ
เอา
ให้ได้แล้วคนเชื่อด้วย
โอ้มาแล้ว
กำมาอีกแล้วนะ
เฮ้อ
มีผู้พันครับผู้พันมาอีกแล้วผู้พัน
ผู้พันมาแล้วมะเขือมะเขือ
ผู้พันผมมาอีกแล้วครับผม
เขือยาว
มีปุลุปุลุมาเลยป่ะ ปะเป็นไง
มันที่เขาก็บ่เขา
เขานก
ตีเอาเอาครับเดี๋ยวมามากินข้าวกันเฮาจะได้กินก่อนครับ
เขาก็เรียบร้อยจัง
ตัวเดียวปะปะมาปะที่เนี่ย
เขาเหมือนกัน
ลุงรัต
เอาเด้อ
เอฟ ซี ทุกท่านลุงรัตเรียก
ข้าวปลาน้ำกันเด้อ
เออพ่อ
ไปกินข้าวเด้อไปกินข้าวน้ำกันรู้ข้าวแซ่บของอีสานกินข้าวแบบโอ้ บ้านนอกเลยอากาศ
ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เห็นบ่ ข้าวเหนียวจากขอนแก่นเมียงพลบ้าน
พี่น้องพี่น้องครับผมทั้งก้อยทั้งซ้อยเอ้ย
เบิ่งผักนั่น
เบิ่งผักครับผมผัก
เอฟซีทุกคนเลยนะ
เก็บริมทางเลย
โอ้
เก็บริมทางเก็บริมทาง
ครับผมไม่ขากล้องหักพี่น้องครับโอ้
เยอะมากหรอ
ได้มายัง
เออพอดีเลย
โอ้ยมามา
มาพอดีเลยครับ ผมป๋าเนกกับไอ้จันบอย นะครับ มาพอดีเลยพี่น้องครับ อืม จืดจืด
แซ่บอยู่โอ้ก้อยเนื้อโอ้ยมี
พ่อพ่อ
ว่า
มันเอา
มาแล้วมาแล้วมาแม่มาบ่ ฮะ เป็นยังไง
เอาละงานนี้
ฮะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
วางไหนก็
ริ้วตันตัวหนึ่ง
เบื้อง
โอ้น้องไส้หมันแต่ว่าใส่
สองแล้ว
สองแล้วบ่
น้องแล้วครับ
เออ
ยังไงตบรุดตัวหนึ่ง
นี่
มามาเนี่ยทางนี้
ไปไป
มา
ป๋าเนก มามาเป็นไงป๋าเนกอ่ะ
แห้วแห้ว
เนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวลงไปงมหา
นู้นเดี๋ยวค่อยไปงม
ไม่ตันก็เฟืองอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ตัวไหน
ตัวนี้แข้งแตกตลอดเลย
ใส่นั่นยังใส่ห่วงยัง
ยังครับมาแข้งได้
ไป มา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 กินข้าวก่อนเฮา มาป๋าเนก
เดี๋ยวไปเบิ่งนก
นั่งเดี๋ยวจะค่อยเบิ่งนกกันเฮาพี่พี่ เนี่ยกินน่ะ โอ้ย
ดีดีได้ขวด
สายจวด
นั่นแหละ
เห็นบ่ครับตุ้มเห็นบ่แล้ว
เนี่ยมันเข้มหลายมันเข้มหลาย
โอ้คือหมันเนี่ย
โอ้ยเรียกเอาเลย
เขาครัวคอยใหม่ๆอยู่นู่นเน่งอยู่ในรถ
เอามาแม่เอามาแม่
ได้พูดได้แจ็คแต้มเลยเนี่ย
ฮะ
จารีได้แต้ม
ได้แต้มเดียว
พอหมอนได้ไรไหมพอหมอนอ่ะ
พอหมอนได้หนึ่งลุงรัดได้สอง
สอง
<laughs> ป๋าจบกับไอ้ป๋าเนกเสียผู้ละลัง
งมเหี่ยว
เออ
หัวตัวติดตัวต้นไม้เด็ดติด
ไปจากนี่เนาะ สุดยอดเลยนี่
พัก
โอ้ก้อยมันนี่วะ
กินเขากินเขาแล้วเจ้าสองคนเลือกเอาเลยเด้อ
โอ้โอเคโอเคเสือเสือมาเสือมาแจก
เลยอยู่นี่
นี่มาแจกมีเสื้อผ้ามาแจกวันนี้
เดี๋ยวอย่างวัดวัดบ่วัดอกบ่
ก็ต้อง ใส่ใส่พี่นะพี่สองคนเนี่ย
อันนี้นะที่เป็น